หนึ่งวิธีที่เพิ่มเสน่ห์ง่ายๆนะคะเดี๋ยวแป้งโกะจะทดลองให้คุณดูนะคะ ระหว่างแป้งโกะยิ้มกับแป้งโกะไม่ยิ้มนะถ้าแป้งโกะไม่ยิ้มแป้งโกะก็จะหน้าตาแบบเนี้ย หน้าหน้าตาแบบ ไม่เป็นมิตรอ่ะเออแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเรายิ้มอย่างเงี้ย เออคุณรู้ไหมว่าการที่เรายิ้มอ่ะเป็น หน้าเป็นอารมณ์ที่มองเห็นได้ตั้งแต่ไกลนะคะกับคนที่หน้าบูดหน้าบึ้งเนี่ย อ่า สิบเมตร เราถึงจะเห็นแต่ถ้าเราเวลาเรายิ้มเอ้ยเพื่อนดีใจจังเลยที่ได้เจออย่างเงี้ยร้อยเมตรเขาก็มองเห็นเราเห็นไหมการยิ้มเนี่ยเป็นอะไรที่เพิ่มเสน่ห์ได้ง่ายนะคะเออแล้วเป็นอะไรที่แบบ ติดต่อกันได้นะคุณเคยเห็นไหมเวลาอ่าเรายิ้มให้ใครคนหนึ่งแล้วคนนั้นไม่ยิ้มกลับ ไม่ค่อยมีนะเมื่อก่อนไม่เคยเห็นนะว่าเวลาเรายิ้มให้ใครแล้วอีกคนหนึ่งเขาจะไม่ยิ้มกลับให้เรา เออเนี่ยแหละมันเป็นเสน่ห์ที่สร้างง่ายๆนะคะดังนั้นเรา